สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด ผมชื่นใจครับ มีความสุขมากๆ ขอบคุณพี่สัญญา คนดังใจดีพระโขนงนะครับ แล้วก็ กราบ ขอบพระคุณ เมตตา จากพระอาจารย์พนมเกียรติพัตโกนะครับ วัดอิน นะครับ วงเวียนใหญ่ครับ ก็วันนี้เราเดินทางเพื่อจะไปหล่อพระ แต่เรา เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ แวะ ขับหลงมาหรือว่าจะเป็นทางผ่านอย่างไรไม่ทราบนะครับ ก็มาพบกับ วัดสนามจันทร์ครับ พอรถข้ามสะพานมา ยาวๆมานะครับ ผมมองเห็น โอ้ยพระสวยงามมาก พระศรีอริยเมตไตรนะครับ แล้วก็ ปู่พญานาค หลวงพ่อทันใจ ท่านท้าวเวสสุวรรณ พระราหูองค์สีทององค์ใหญ่โอ้โห ชื่นใจมากๆครับ วันนี้ ก็นำภาพมาฝากทุกท่านนะครับ เชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวไปทำบุญกันด้วย วัดสนามจันทร์นะครับ ก็มีรายละเอียด นะครับ เริ่มสร้างเมื่อไหร่ไม่ปรากฏหลักฐานนะครับ แต่สันนิษฐานว่าสร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 2425 เดิมเรียกว่าวัดสนามจันทร์ ต่อมาเพี้ยน นะครับ คำเพี้ยนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นวัดสนามจันทร์ มีเนื้อที่ ไม่มีโฉนด นะครับ มีเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ นะครับ แล้วก็ติดกับแม่น้ำแม่กง ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับแม่ สวยงามมากๆร่มเย็นชื่นใจนะครับ เขาว่าสร้างมาเมื่อปลาย สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ สุดยอดมากๆนะครับ เลี้ยวเข้ามา ท่านก็จะเห็นนี่แหละครับ หลวงพ่อทันใจ พระราหู นะครับ วันนั้นไปเป็นวันอาทิตย์ครับ วันนั้นนะครับ พี่สัญญา น้องปูน้องแต้วนะครับ แม่ครอบครัวนี้ใจดีจริงๆนะครับ ก็ มาด้วยกันไปทำบุญด้วยกันครับวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ครับซึ่ง ทางวัดสนามจันทร์เนี่ยเขามีตลาดนัดครับโอ้โห ทุกอย่างเลย เยอะแยะเยอะแยะไปหมด นะครับเยอะแยะไปหมด อาหารการรับประทานทั้งข้าวหวานทั้งต้นไม้ทั้ง พระเครื่องทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า เรียกว่าตลาดนัดดีๆแห่งหนึ่งเลยครับสุดประทับใจนะครับ สุดประทับใจ สมาชิกสายบุญนโมก็เดินจับจ่ายใช้สอยช่วงเช้าพอดีครับ มีความสุข ผมก็ตื้นตันใจนะครับที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆบันทึกภาพอ้าวมี ตรงนี้มุมนี้นะครับมีบอกว่าแก้ปีชงนะครับก็มีภาพมาให้ชมกันนะครับเผื่อท่านใด อยากไปเที่ยวครับดีมากๆดีมากๆนะครับเซลฟี่กันเรียกว่า เพลินเลยล่ะนะครับเพลิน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 กับการเซลฟี่นี่แน่ๆครับ สุดยอดความสุขความสบายใจครับพบกับ วัดสนามจันทร์นะครับพบกับวัดสนามจันทร์มีความสุขจริงๆครับมีความสุขจริงๆก็นำบรรยากาศ นะครับมาทำบุญนะครับเพลินๆแบบนี้หลายท่านอยากมาก็ดู Google นะครับ Google Map หรืออะไรก็ได้นะมาแวะมาแวะมาครับมาทำบุญมาไหว้พระโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆคลิปนี้อาจจะถูกใจท่านบ้างไม่มากก็น้อยนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่มาวัดสนามจันทร์และจะต้องพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่แน่ๆครับวันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับถูกใจมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนมาได้ครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ